I realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
สวัสดีค่ะ ชุติมณฑ์จึงเจริญสุขยิ่งนะคะ ชื่อเล่นออกแบบ อายุ 20 ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ ศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ สาขานฤมิตศิลป์เอกนิทรรศการศิลป์ค่ะ ชั้นปีที่ 2 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มี MV Unfriend ค่ะ แล้วก็ MV เพราะความรักไม่เลือกเวลาเกิดของ Lomosonic ค่ะ แล้วก็มีถ่ายแบบแล้วก็เดินแบบค่ะ
That anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there.
ออกแบบไม่เคยทำงานกับ MiXMagazine เลยสักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยเกรงมาก เพราะไม่รู้ว่าทีมงานเนี่ย จะทำงานเครียดหรือว่ากดดันกับงานแค่ไหนอะค่ะ แล้วก็ยิ่งไม่เคยถ่ายภาพกับช่างภาพคนนี้แล้วด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งให้ ตัวนางแบบเองอะค่ะ รู้สึกกดดันนิดนึงว่ามุมของช่างภาพจะเป็นในทางไหน แต่ว่าผลออกมาของการถ่ายก็ อย่างนี้เลยรวดเร็วมาก แล้วก็โอเคด้วยค่ะ ธีมวันนี้เหมือนจะดูเป็นวินเทจใช่ไหมคะ ดู 80 แล้วก็สถานที่กับชุดก็เป็น เหมือน มันเข้ากันเลยอะค่ะ แล้วชุดก็สวยด้วย
You're my wonderwall.
ค่ะ ตอนนี้นะคะออกแบบก็มี MV Unfriend ค่ะ แล้วก็มี MV เพราะความรักไม่เลือกเวลาเกิดนะคะของ Lomosonic ก็อยากฝากให้ไปกดคลิกดูกันด้วยนะคะ ก็มีผลงานอยู่ใน Instagram ค่ะ ก็มีทั้งเดินแบบถ่ายแบบค่ะ ส่วน Instagram ออกแบบนะคะก็ AOKBAB ค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Today was gonna be the day that they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you.